คุณผู้ชมครับในรอบสัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญกับแวดวงวรรณกรรมโลกนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นวันเกิดครบรอบ 450 ปีของกวีเอกของโลกนะครับอย่างวิลเลียมเชคสเปียร์นะฮะก็มีการเฉลิมฉลองกันไม่เฉพาะในประเทศอังกฤษนะฮะเป็นทั่วโลกเลยนะครับคุณมณิษฐ์นาและคุณนิสรฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในอังกฤษเนี่ยก็มีโรงละคร The Shakespeare Globe นะที่เขาทำเลียนแบบของเชคสเปียร์นะเขาก็จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองมีการเล่นละครต่างๆนะครับผม
ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์ที่ Victoria Albert and Albert Museum เนี่ยก็มีการจัดแสดงนิทรรศการมีการเอาหัวกะโหลกที่เล่นในแฮมเล็ตเมื่อปี
แฮมเล็ตนะคะ
1899 เนี่ยมาจัดแสดงด้วยโอ้โหเก่ามากนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือไม่ใช่เฉพาะที่อังกฤษนะขนาดไนจีเรียคุณนินาถคุณนิสรก็ยังมีการเล่นละครเชคสเปียร์เพื่อเฉลิมฉลอง
อ่า
อืม
ในวันนี้เหมือนกันนะฮะซึ่งก็เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการแสดงให้เห็นว่าบทประพันธ์ของเชคสเปียร์เนี่ยซึ่งมันได้รับความนิยมแพร่หลายมากแล้วก็มีการแปลไปปัจจุบันน่าจะประมาณ
ค่ะ
80 ภาษาทั่วโลกนะฮะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ยังเป็นความนิยมอยู่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของเชคสเปียร์เนี่ยก็มีหลากหลายมุมนะคะที่ยัง
อืม อืม
ครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะคะทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวกับวิลเลียมเชคสเปียร์คุณอดิศร
ครับ อย่างวันที่ฉลองเนี่ยโอเคฉลองคนชื่อวิลเลียมเชคสเปียร์แต่ในฐานะใครนักเขียน
อ่า อ่า
นักแสดงเจ้าของโรงละครหรือเป็นพ่อค้า
อ่า
เพราะรูปปั้นเชคสเปียร์ที่บ้านเกิดเขาเนี่ย แต่เดิมเนี่ยไม่ใช่ปากกาหรือว่ามวลกระดาษเป็นถุงข้าวฮะเพราะ
อ่า
เชคสเปียร์บางทฤษฎีว่าเขาก็เป็นพ่อค้าคนกลางเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็มีทฤษฎีว่าเอ๊ะ ที่มาของทฤษฎีที่เชคสเปียร์เนี่ยจริงๆเป็นเจ้าของผลงานจริงหรือเปล่าเพราะว่าดูจากประวัติเขาเลยเนี่ยเลิกเรียนหนังสือในอายุ 13
อ่
ครับ
ไม่เคยไปใช้ชีวิตในราชสำนักไม่เคยเดิน
า ค่ะ
ครับ
ทางไปต่างประเทศ
อ่าฮะ
แล้วเอาอะไรมาจากไหนมาเขียนโรเมโอแอนด์จูเลียตแฮมเล็ตหรือแม็กเบธ
นอกจากเป็นเจ้าของงานจริงหรือเปล่ายังมีทฤษฎีว่าน่าจะมีผู้เขียนหลายคนด้วยเพราะว่าแต่ละ
ฮะ
อืม
เรื่องเนี่ยต่างกันเหลือเกิน
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าพงศาวดารนะ
นะคะ
อ่า
เหมือนแบบกระซิบอะ
ใช
ใช่
พงศาวดารก่ระซิบของแต่ละประเทศในย่านยุโรปเลยนะไปรู้มาได้ยังไง
ใช่ ใช่
ก็คือมันเป็นเรียกว่าแนวคิด anti-Stratfordian คือไม่เชื่อว่าคนที่มาจากเมืองเล็กๆอย่างสแตนฟอร์ดอพอนเอวอนเนี่ยจะเป็นคนเขียนทั้งหมดนี้ได้นะฮะแล้วก็มีการยกนอมินีมาว่าใครล่ะที่จะเหมาะสมจะเป็นคนคนนี้ก็มีหลายคนเลยอย่างเซอร์ฟรานซิสเบคอนคนนี้เป็น
อ่า ค่ะ
ปราชญ์ของอังกฤษเลย คนนี้น่าจะเป็นคนที่มีคลังศัพท์อยู่ในตัวประมาณ 37,000 คำ
โอ
ที่อยู่ใน้งานของเชคสเปียร์ทั้งหมด คนนี้น่าจะเหมาะสมหรืออีก
อ่า อ่
ครับ
คนหนึ่งคริสโตเฟอร์มาโล
า ค่ะ
อันนี้เป็นกวีหนุ่มที่ตายตั้งแต่อายุ 29 ปี อายุเท่ากับเชคสเปียร์เลย ปีนี้ก็ฉลอง 450 ปีเหมือนกัน เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตายจริงหรอก
อ่า
เป็นการปลอมการตายเพื่อจะหนีจากคดีไปอยู่ต่างประเทศ
โอ
แล้วก็กลับส่งผลงานกลับมาในชื่อของเชคสเปียร์
้
เพราะเขาบอกว่างานครั้งแรกของเชคสเปียร์ที่ตีพิมพ์เนี่ยเกิดขึ้นแค่
ค่ะ
13 วันหลังจากมาโลเสียชีวิต อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือ
อืม
อีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เรียกว่ามาแรงสุดก็คือเอ็ดเวิร์ดเดเวียเอิร์ลแห่งออกฟอร์ดที่ 17
ค่ะ
แหมคล้ายๆ The Voice นะ
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างนั้น
แต่ตัวคนนี้เขาบอกว่าชีวิตหลายอย่างเนี่ยปรากฏอยู่ใน คล้ายๆกับตัวละครที่อยู่ในเชคสเปียร์คือเป็นคนชั้นชนชั้นสูง
อ่า
มีความสามารถในการด้านการประพันธ์นะฮะเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในรั้วในวังในอิตาลีและฝรั่งเศส
ค่ะ
และคนนี้คิดว่าน่าจะใช่ที่สุดแล้ว และทฤษฎีนี้จะทำให้คน เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยอย่างเรื่อง Anonymous ก็เอามาสร้างเป็นหนังมาแล้วเหมือนกัน
ค่ะแต่ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนๆนะคะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่ากวีในนามวิลเลียมเชคสเปียร์เนี่ยนะคะ ผลงานเนี่ยถูกนำออกมาสร้างสู่สายตาของประชาชนทั่วโลกตลอดเวลาในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครเวทีภาพยนตร์นะคะ หรือแม้แต่งานเขียนแล้วก็งานศิลปะอื่นๆที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ ตอนนี้ไปฟังเสียงนะคะของศิลปินนะคะ รวมถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราววรรณกรรมนะคะ ถึงวิลเลียมเชคสเปียร์กวีเอกของโลกค่ะ
ที่ได้อ่านส่วนที่ได้ดูละคร ก็ทุกเรื่องที่ดูก็ชอบหมดเพราะผมว่าเชคสเปียร์ตีแผ่มนุษย์นะครับตีแผ่มนุษย์มากแล้วก็ ตีแผ่กระทั่งตัวเชคสเปียร์เองอ่ะนะพอคุณถามทำให้ผมนึกถึง หนังซึ่งที่ไม่ได้ทำจากเรื่องของเชคสเปียร์เขียนโดยตรงแต่รวมเรื่องชีวิตเชคสเปียร์ไว้ด้วยคือเรื่อง Shakespeare on the Love หรือ Shakespeare in Love สักอย่าง นะซึ่งผมว่าเรื่องนั้นก็สะท้อนตัวตนของศิลปินและงานศิลปะที่เขา จัดการได้ค่อนข้างดี
ถ้าพูดถึงเชคสเปียร์นะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูหนังหลาย ๆ เรื่องที่ทำมาจากเรื่องเชคสเปียร์แต่เอามาทำเป็นแบบร่วมสมัย เอามาอยู่ในบริบทสมัยใหม่ ทำไมถึงเขาเอามาทำได้ นั่นเป็นเพราะว่าอย่างที่เราพูดไปแล้ว มนุษย์มันไม่ค่อยเปลี่ยนมาก มนุษย์มีรักโลภโกรธหลงอยู่ทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นเรื่องของเชคสเปียร์หรือเรื่องในสมัยนี้มันก็คือเรื่องเดียวกัน เรื่องเดิมๆ แล้วแต่ใครจะไปโดนกับตัวละครตัวไหน เพราะฉะนั้นเรื่องของเชคสเปียร์ก็จะอยู่ยั้งยืนยงต่อไป
นักละครไทยจำนวนไม่น้อยที่ต้องผ่านการเรียนละครตะวันตกจากมหาวิทยาลัย ทุกคนก็จะต้องเรียนรู้เชคสเปียร์มา ตรงนี้ครับผมว่าความจริงในการนำเสนอความจริงใจในการนำเสนองานที่ตอนที่เขาสร้างงานน่ะเขาไม่ได้คิดถึงตัวตนหรอก คือเขาคิดว่าให้งานเขาอ่ะยิ่งใหญ่ที่สุด คนละศิลปินที่ ทุ่มเทพลังทั้งหมดไปที่ตัวชิ้นงานอ่ะ งานเขาจะอยู่เหนือกาลเวลา
ค่ะแล้วเนื่องในโอกาสนะคะวาระ 450 ปีชาตกาลเชคสเปียร์นะคะแน่นอนนะคะที่ประเทศอังกฤษก็มีแผนที่จะวางแผนของละครเรื่องแฮมเล็ตนะคะที่จะแสดงต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะทัวร์ทั่วโลกเลย 2 ปีนะคะก็
ครับผม จะไปทัวร์นะฮะเห็นได้ข่าว อืม
อืม
เรียกได้ว่าทำให้ละครเหล่านี้นะคะที่ได้รับความนิยมมาตลอดเวลาเนี่ยกลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกนะคะค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่เรา3คนนำมาฝากในวันนี้นะคะพบกับเรา3คนนะคะทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะกับหลากหลายเรื่องราวในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะวันนี้ดิฉันพนิษฐ์นาถ
ครับ
ฉัตรวิไลคุณอดิศรสุขสมอัตและคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ